เข้ามาเลย
ใครอ่ะ ใครอ่ะใครอ่ะแมวเหรอ
เปิดดิ เอา
ฮ่า
วันนี้ใกล้จะถึงวันเกิดแล้ว ใกล้ถึงวันเกิดเพื่อมีอะไรมาให้
อายาโย
ไม่บอก
อืม
ให้หนูหลับตาก่อน
ของที่หนูอยากได้ไง
หนึ่งสองสาม
จุด
อะไร
<laughs> เป็นตัว
กวางซึม
จุ๊บพ่อก่อน
กวางซึม
เดี๋ยวไปดูดิ
คิด
หนูลองไปเปิดดูสิ
หนูอยากได้ตัวอะไร
อยากได้สับปะรด สับปะรด อยากได้สับปะรด
ไหนไปแกะดิจะเป็นสับปะรดไหม
อยากได้สับปะรดเพราะมัน
แกะให้พ่อดูสิ
เป็นท่าเน่าเลย
วันเกิดลูกสาวพ่อไม่ได้อยู่พ่อกลับกรุงเทพแล้ววันที่11เปิดดูสิลูก มันอะไรวะ จะชอบหรือเปล่าวะเด็กนี่ พ่อลุ้นด้วยช่วยดิ
ห้ามดูการ์ดนะ มีการความอยู่
นี่แหละ
ค่าความอยู่
เฮ้ยเอ้ยยายายา
<laughs> เขาจะลุ้นเขาจะลุ้น
หนึ่ง สอง
จะได้ไหม
แกะช่วยหน่อย
ไม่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 
จะได้ไหม
มี
พ่อก็อยากลุ้นเหมือนกันเนาะ
โอเค
อะไรวะเนี่ย โอ้ ติดไว้ที่ข้างนี้ข้างนี้
อืม
ไม่ติดไว้ตรงนั้นก็ต้องแกะอีกติดไว้ตรงนี้ลูก จะไม่บอกไง
เละ
แกะช่วยวะ
อือฮึ
ทำไมมันแกะยากจังวะ
มาเดี๋ยวแกะเอง เดี๋ยวไหนนะ
จะได้เห็นง่ายหรือเปล่าวะ ไม่น่าเขาเรียกว่ากล่องสุ่ม
อืม
ที่จริงเพราะว่าน่าจะเป็นไก่ ใช่ป่ะ
มันมีกี่ตัวลูก
มันมี
เก้าตัว
เก้า
เฮ้ยทำไมมันเยอะจัง
มีเก้าตัวเนี่ย หมายถึงว่าแล้วแต่
อย่าพึ่ง อะไรนะหลับตาทุกคนหลับตาหนึ่งขอให้เป็น สับปะรด
เลย
ยึด
สับปะรด
อะไร มันเป็นอะไร
สับปะรดสับปะรดสับปะรด
ไหนมันเป็นสับปะรดยังไงพ่อดูหน่อย
เนี่ยเหมือนกันเลย
ดีใจเปล่า
ดีใจ
เฮ้ย
ขอบคุณพ่อยัง
มาจุ๊บก่อน
อ่ะ โอเค
โอ้
อาหารหน้ามันมาดิ
สับ
ตัว ไหนอันนี้ตูดมันหันหน้ามันหันหน้ามัน
จุ
โอ้ยผมก่อน
ถ่ายวิดีโอนะเนี่ย